ทุเรียนป่าละอูนะคะ ที่น้าแบ้ให้มานะคะสุกแล้วนะคะจะปอกแล้วนะคะ รีดแยกก่อนนะคะ ให้เป็นภูๆนะคะ มันจะได้ปอกง่ายต่อการปอกนะคะ ทุเรียนป่าละอูนะคะ มันจะไม่มีกลิ่นนะคะ เราต้องเจาะดูแค่นี้นะคะว่ามันสุกหรือไม่สุกนะคะเพราะมันจะไม่มีกลิ่น ทุเรียนป่าละอูนะคะ อันนี้น้าแบ้ให้มานะคะหนึ่งลูก ว้าวเลยค่ะ ภูสวยๆเลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ภูเต่งๆเลยนะคะ ภูใหญ่ๆนะคะสีมันจะอ่อนๆนะคะทุเรียนป่าละอูกลิ่นจะไม่มีนะคะ ทุเรียนป่าละอูนะคะ หวานมากๆเลยนะคะมันแก่ทุเรียนแก่จัดเลยนะคะหวานๆเลยค่ะ ทุเรียนที่ไหนมันก็อร่อยนะคะถ้ามันแก่ <laughs> ถ้ามันอ่อนมันจะไม่อร่อยนะคะที่เหนือที่ไหนมันก็จะอร่อยเพราะมันแก่นะคะนี่ค่ะแก่ๆเลยนะคะ สองภูแล้วนะคะลูกนี้มีห้าภูนะคะ ภูที่สามแล้วนะคะ ภูสวยๆอย่างนั้นเลยนะคะ สีไม่เรื่องมากนะคะ แต่หวานมาก รับรองความหวานค่ะ ค่ะ มีห้าภูนะคะลูกนี้ เต็มชามเลยค่ะแค่สาม ภูที่สี่แล้วนะคะ ชอบกินอันนี้ชอบกินอันนี้นะคะตรงนี้ชอบมากเลยค่ะอร่อยตรงเนี้ย
กินแค่นั้นนะ
ภูที่สี่แล้วนะคะ ที่ภูเต็มชาม มีห้าภูนะคะ ภูที่ห้าแล้วนะคะ ลูกนี้สองจุดเก้าโลใช่ไหม เกือบสามโลนะคะได้ห้าภูเยอะๆเลยนะคะ เปลือกบางๆเลยนะคะ ภูที่ห้าแล้วนะคะเต็มชามเลยค่ะ ล้นชามเลย ทุเรียนป่าละอูนะคะ หวานๆเลยค่ะหวาน หวานหวานมากอะค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะกินทุเรียนด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กินทุเรียนด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุเรียนป่าละอูนะคะอันเนี้ย หวานๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะภูไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ภูเต่งๆค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ